ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถที่น่าสนใจจากแดนมังกรอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้อยู่ในค่าย เอส เอ ไอ ซี ที่ได้ทำการเปิดตัวรถใหม่อย่าง Roewe i6 Max รถ Roewe i6 Max นั้นออกแบบด้วยความโฉบเฉี่ยวหรูหราสไตล์แบบครอบครัว ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่ง ไฟหน้า แอล อี ดี เชื่อมต่อกันอย่างลงตัว โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมิติตัวถังที่มีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และจะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย ได้แก่ระบบช่วยเหลือในการขับขี่อัจฉริยะ ซึ่งจะติดตั้งกล้องทั้งหมด ห้า ตัวรอบคัน บวกเรดาร์อีก สี่ ตำแหน่ง ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความกว้างขวาง ตกแต่งด้วยโทนสีดำ มาพร้อมกับอุปกรณ์ไฮเทคอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงคอนโซลกลาง ที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในรถ ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศ ระบบมีเดียต่างๆ ให้คุณเพลิดเพลินในขณะขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ม่านวัดแสดงผลแบบดิจิตอลที่แสดงถึงสถานะเลขไมล์ และสถานะในการตรวจเช็คลมยาง ก็ถือได้ว่ารถยนต์ Roewe i6 Max คันนี้เป็นรถที่น่าสนใจ น่าใช้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ และออปชั่นภายในรถที่ออกแบบมาจัดเต็มเลยทีเดียว ซึ่งในบ้านเรานั้นก็อาจจะมีลุ้นใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า Roewe i6 Max คันนี้อาจจะมาจำหน่ายในบ้านเราในเครือ เอ็ม จี ก็เป็นได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไป หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันทีนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผม Arider ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ